ท้องฟ้ากับเนอะ
ทำไมถึงมาถ่ายที่วัด
พระรามหลวง
ชื่อคลิปบอกอยู่แล้วว่ากินผัดไทยข้างประตูผี ไอ้ <laughs> เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งเอาง่ายๆเลยวะ
<laughs>
คุณอีกหนึ่งอย่างที่คนทักมา
อืม
แล้วบอกว่าผัดไทยข้างประตูผีอะ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อันนี้
อร่อยกว่า
เราไม่ได้พูดเองนะ
แต่ว่าเชื่อไหม
มีเสียงแตกอยู่ มีเสียงแตก
เชื่อไหมว่าเราก็พูดในคลิปนะ
ใช่
ว่าสูตรเก่าเนี่ยโดนร้านข้างๆนะ
เพราะอย่าลืมว่าเราเมื่อก่อนอะคนเขาเยอะแล้วเราไปกินร้านข้างๆแทน
ใช่
เมื่อก่อน
เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ เราจะลองว่าไอ้ร้านข้างๆตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้เลยนะ ผัดไทยเขาอะจะอร่อยกว่าร้าน ผัดไทยประตูผีไหม
อ่า ผมจำได้ว่าเขาใช้เตาถ่านนะ
ใช่ป่ะ
แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังไง เดี๋ยวว่าไม่ได้กิน
ใช่ เพราะว่าตอนที่เรากินอ่ะแม่งหลายปีมากๆแล้ว และตอนที่เรามากินผัดไทยประตูผีอ่ะมันแบบแบบเลยไงใช่ป่ะ
อืม
ทีเนี้ยก็ต้องพิสูจน์แต่ว่าร้านข้างๆเนี่ยเขายังมีความแบบเป็นเตาถ่านหรือเปล่าหรือว่าจะถูกปากเรามากกว่าหรือเปล่าไง
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะเพราะว่าผัดไทยประตูผีเนี่ยถ้าเป็นสูตรเก่าเนี่ยไม่ค่อยถูกปากเราแต่เราอ่ะจะมาโอเคกับสูตรเก่าเอ้ยสูตรใหม่
สูตรไอ้สูตรใหม่สูตรใหม่เขาที่เป็นกุ้งแม่น้ำ
สูตรใหม่เขา แล้วเป็นซอสมะขาม
อ่า ชุ่มๆอ่ะ
ใช่และสูตรเนี้ยมันถูกปากเพราะว่ามันคล้ายๆกับน้าบ๊อบทำเว้ย
ผมว่าเราเราชอบกินผัดไทยที่มันชุ่มนิดนึง
อ่าเปรี้ยวหวานนิดหน่อยก็ยังดีถูกป่ะไปครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าผัดไทยข้างๆร้านผัดไทยประตูผีเนี่ยจะถูกปากเรากว่าจริงๆไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม คุณจำรสชาติเขาได้ไหม
ไม่ได้แล้วเพราะมันกินนานมากแล้ว
ผมจำได้เว้ย
เหรออ่ะโอเคไปครับไป
เออ โอเค เนี่ยร้านนี้แหละ
ลุงพาลุงพารอรอรอ
รอโต๊ะก่อน
ไอ้เหี้ยนึกว่าไม่มีคนในสัตว์โป๊ะไปเหมือนกันนี่หว่า
ทิปสมัยปิดไง
เออที่สมัยปิด
อุ้ย
ทริปสมุยเลยเอาไปด้วยเลยทีนี้
<laughs>
ทาซานเหรอ
ทำไมทิ้งใครโหนลงมาวะ
เหลือไว้ทาซานอย่างงี้เหรอ
อืม สองที่ครับต้องจองโต๊ะไหม เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
โอ้ยนี่
เบอร์เจ็ดเอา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 ยังไงยังไง
เฮ้ยมันมีมีสองเส้นเหรอ อ๋อเส้นเดียวใส่ไข่
เส้นเส้นเดียวใส่ไข่กับมันกุ้งใส่ไข่แค่นั้นเอง
เอาไหนว่างแค่นั้นแหละ เราไม่ต้องกินกุ้งก็ได้นะ อันเนี้ยอันนี้ถือว่าวัดเส้นวัดอะไรกันนะเออ
เนอะ อ่ะหนึ่งสองมาหนึ่งสองมา
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับ ครับผม
ทีเนี้ยเขาผักให้เราไปเอาร้อยยี่เลย
เพราะมันใส่กุ้งสดไป
ใช่แต่เมื่อก่อนจำได้ว่าไม่ถึงร้อยที่เรากิน
ไม่ใช่เพราะเรากินประมาณห้าสิบหกสิบเอง
หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยเอาละเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นอย่างที่ทุกคนบอกหรือไม่รอดูครับ
แต่สีแม่งไม่มีสีเลยนะ
ถามว่านา เฮ้ย หน้าตาดูเข้าถึงกว่า
เรียบง่าย
หน้าตามันเรียบง่ายนะ
เรียบง่ายกว่า
สูตรเก่าเขาจะสีคล้ายๆกันหรือว่า
อืม
สองร้านนี้
เออใช่ซีดๆเหมือนกัน
ผมขอไม่ต้องใส่เลยก่อนนะ
อ่า ระวังนะ
ฮะ
เตาถ่านมันร้อนนานนะ
น่าจะมีความหอม มีความคล้ายๆกันหรอก
เหรอ
แต่ที่เนี่ยเส้นจะนุ่มกว่า
original
ใช่
เหมือนกันแต่ original ร้านมันจะแข็งกว่า
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินอีกทีนะ อืม แต่เหมือนผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ รอบที่กินครั้งแรกอร่อยกว่า
เหรอ
อืมแล้วผมขอปรุงแบบเต็มๆหน่อยนะ
อ่าได้ได้ ขาดไม่ได้ถั่วกับพริกนะ
อืม
แล้วก็น้ำตาลมากที่เขาใส่ใส่กันในใน
ถั่ว
พริกน้ำตาลแค่นี้น้ำส้มไม่ต้องก็ได้นะเพราะมันเปรี้ยวมะนาวอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ใช่พี่ไม่ต้องละ อันนี้แบบครบสูตรนะครบสูตรนะ ในในใจผมผมจำได้ว่ารอบที่แล้วอะแม่งอร่อยกว่า
แห้งกว่าคราวที่แล้วไม่ได้แห้งไป คราวที่แล้วมันจะมีความชุ่มฉ่ำกว่านี้
ชุ่มฉ่ำเนี่ยอะไรบางอย่าง
จำได้ใช่พอพอนึกออกนะ
อ่าอ่าอ่าผมพอพอกินละเริ่มเริ่มพอนึกออกว่ามันประมาณไหนละ อืม แต่พอบีบแค่มะนาวกับใส่ถั่วเข้าไปนะรู้ถึงรู้สึกของความชุ่มฉ่ำของมันมากกว่าว่ะ
หรือว่าครั้งที่แล้วเขาเอาถั่วเอาอะไรใส่มาข้างๆมาเลยไม่ได้มีพวงไว้
ไม่น่าแต่ขอคุณลองกินดู
อืม ผมว่าเขาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไหม หรอ
อืม
แต่ว่าอร่อยกว่า
นุ่มเหมือนนุ่มเหมือนเดิม
แต่เส้นมันนุ่มที่ผมบอกอะ
อืม
เส้นมาสักทางแบบเหนียวนุ่มเลย
แต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่ มันแห้งไปมันแห้งกว่าเดิมอ่ะ
นิดนึงอะ
อืม เมื่อก่อนอ่ะจะชุ่มกว่านี้แต่เส้นนุ่มเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราต้องลองอีกสูตรหนึ่ง อาตูอี อะไออาอูอี
โอ้ยเอาเอาอย่างนี้
อีนั่งอี
มึงไม่พูดชัดวะ
อี
กูจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะ
อีนั่งอี อีนั่งอีอี สูตรเนี้ยแม่งเบียดเบียดร้านนู้นนะ
อืม รู้สึกว่าไง
เนาะเบียดในรู้สึกว่าถี่อ่ะ ถี่กว่าหน่อย เออถ้าถ้าสูตรเก่าแล้วชนกันนะอันนี้ถี่เลยอันนั้นมันจะเหมือนแห้งๆหน่อยป่ะ
ใช่อันนั้นมันแห้งแข็ง
แล้วลุงพาเนี่ยเมื่อก่อนที่พี่บอกว่าเขาขาย จานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เท่าไหร่แปดบาท
แปดบาท ใส่ไข่สิบบาท
ตั้งแต่แปด หรอ
อืม
แสดงว่าไอ้สูตรที่เรากินเนี่ยเมื่อก่อนคือสิบบาท
แปด
แปดบาทเนี่ย
ถ้าห่อไข่สิบบาท
อ๋อเหรอ
เออ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
งั้นเดี๋ยวเราลองลอง
แตกต่างเลย
แต่จะขอขอขอดมทีนะ
คุณลองดม
อืม อ่ะรอบนี้ให้คุณก่อนอ่ะลองดูดิ
ไม่ไม่ต้องปรุงอะไรนะ ผมจิ้มคำแรกนะ ผมชอบอันนี้ว่ะ
เหรอเอ้า
อันนี้มันหวาน
อ๋อเหรออุ้ย ทำไมไป
ขอ
ผิดคาดซะละ
ผมขออีกคำนะ
อ่าอ่าลองดู
มะนาวกับพริกต้องเข้าด่วนเพราะหวาน
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวขอขอลองขอลอง original อืม
รู้สึกไหม
อืม หวานฉ่ำๆถ้ามะนาวกับถั่วเข้าเนี่ยจบเลย
หวานฉ่ำเลย จบ
นะ
ต้องปรุงนะ
มะนาวถั่วพริกนะสามอย่างนะ
อ่า
ดูนะว่าจะเป็นตามที่เราคิดป่ะ นะ ไอ้เหี้ยแต่แม่งหอมขึ้นมาเลยวันเนี้ย
เมื่อเมื่อกี้คล้ายๆกับอันนี้เลยบีบมะนาวปุ๊บแม่งแม่งดีดขึ้นมาหมดเลย
นะ อร่อยเลย
อ่าผมผมขออีกทีนะ
เนี่ย สั่งแล้วอร่อยขึ้นมาเลย
อืมหอม
เป๊ะ มันไปตัดหวานออกหมดเลยอะ ผมดันไปชอบไอ้สูตรนี้ว่ะ
เออ
ถ้าบีบมะนาวนะ
แต่ผมชอบอันนี้
อืม
อันเนี้ยเวลาบีบมะนาวมันไม่โดนมันกุ้งกวน อันนั้น
อืม
มันกุ้งมันไปมันไปหอมแข่งกับมะนาวไง
อืมแต่ถ้าวัดกันนะ ตอนเนี้ย ตอนนี้ผมว่าออกเบียดไม่เหมือนรอบที่แล้ว รอบที่แล้วจำได้ว่าที่เรากินอะ
อืม
แบบว่า
ฉีกเลย
เฮียลุงพาแม่งอร่อยสัสอร่อยกว่า แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเขาเบียดเบียดกันนะ ถูกป่ะ
อืม ไม่ใช่ลุงพาไม่อร่อยนะลุงพายังอร่อยเหมือนเดิม
ลุงพาอร่อยเหมือนเดิม
แต่เขาก็สู้
อืมสรุปแล้ว
อืม
คุณว่าไง
ของของผมอ่ะ ผมชอบอันนี้
เอางี้ พอยเราวันนี้นะ
อ่า
คุณว่าเราถูกปากกว่า ทิปสมัยไหม
ถ้าเป็นสูตรเก่าผมผมชอบอันนี้นะ
เนี่ยสูตรเก่า
แต่ถ้าไปสู้สูตรใหม่ของของประตูผีเนี่ยเขาต้องสู้กว่านี้เว้ย
อืม
มันจะหวานใกล้กัน
ใกล้กันนะ
ใช่ ใกล้กันมาก
มีความใกล้กัน
อืม แต่ถ้าไม่มีสูตรใหม่เข้ามาเนี่ย ก็
โดน
โดนลุงพา
ใช่ ต้อง ถ้าถ้าถ้าคนถ้าคนใหม่ๆกินสูตรใหม่นะ
อืม
ผมผมว่า ผมว่าสูตรใหม่เขา ไม่ไม่ได้ ไม่ได้แห้งๆอ่ะ
อ่า ไม่ได้แห้ง
ใช่ป่ะ มันต้องมาสู้กับไอ้สูตรเนี้ย
ใช่
แล้วมันใกล้กันเลยนะ
อืม
เวลาบีบมะนาวใส่อะไรแม่งแบบ มันไม่หนีกันแหละมันไม่หนีกันมากอะ
ใช่
ถ้าเป็นเรากินปกตินะเราน่าจะถูกปากกับลุงพามากกว่า
อ่า
character มันต่างกันอะ
อืม
ทีเนี้ยไม่ใช่ว่า ใครไม่อร่อยกว่าหรือเปล่าวะ
มันพูดยากเลยอันนั้นเนอะ
ใครชอบอะไรเนาะ
เออ
ผมว่า
มันมันจะมี character บางอย่างที่แล้วแต่คนชอบแล้ว
แต่เราก็ยังยืนยันคำเดิมนะเรา
เราชอบ
ชอบความเป็นคลาสสิกเตาถ่านอะไรบางอย่างของมันอะ
อืม ใช่ เฮ้ยรู้สึกว่ามันหอมกว่าปะมันหอมอะไรบางอย่าง
อะไรไม่เออสักอย่างนึงอะโหลุงพาก็ยังหนึ่งในตองอูอยู่อะ
ครับ
เนาะโอ้ยไอ้หนึ่งในตองอูหนึ่งในตองอูเดี๋ยวถ้าคนเคยกิน ในยุคใหม่ๆนะ ทิปสมัยยุคใหม่ป่ะ
อืม
ยุคเนี่ยสักแบบปลายปีน่ะ แล้วก็มากินลุงพาลองเม้นหน่อยว่า
อ่า
เคยกินแล้วยังรู้สึกเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่า
อืม
ชัวร์ลุงพา
หรือว่าชอบทางนู้น
โนหนึ่ง
มากกว่า
อ่าลองดูแต่ว่าวันนี้
อ่า
จากที่คนเม้นบอกว่าลุงพาเนี่ยคือสุด เอ้ย แต่ลุงพาสุดจริง
อ่า
สุดจริง แต่ว่าไม่ห่างเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เออเมื่อก่อนทิ้งเยอะ
เมื่อก่อนยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้ไม่ห่างกันเยอะกว่า
อืมไม่ห่างเท่าคราวที่แล้ว
ใช่
อืม
อุ้ยผมจำได้ สามสี่ปีแล้วนะ
ประมาณนั้นนะ
เอ้า ถ้าใครนึกถึงอะไร อยากให้ไปลองชิม เม้นมานะ
อืม ครับ
เม้นมานะ วันนี้เราลองมาพิสูจน์แล้ว อ่านจากคอมเมนต์ที่ผัดไทยประตูผีนะครับผม
อืม
อ่านแล้วเดี๋ยวว่ากันไปไป